อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 3 ของการอยู่ที่เกาหลีนะคะ เช้านี้เราจะเดินทางไปปูซานด้วยรถไฟ KTX นะคะเราขึ้นเที่ยว 6 โมง 2 นาทีนะ ใครที่มาเที่ยวเช้าๆแบบนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องเช็ครอบรถไฟฟ้าด้วยของเราเนี่ยก็ วิ่งเฉียดฉิวมากเลยนะ แต่ว่านี่ก็รอเหลืออีก 2 นาที แต่ถ้าเกิดว่าใครมาแท็กซี่ก็ให้ดูเลยนะคะ หรือมารถไฟฟ้าก็ตามนะ track ของรถไฟฟ้ากับของ KTX น่ะมันจะอยู่คนละอันกัน ต้องดูให้ดีเผื่อเวลานิดนึงค่ะ เดี๋ยวตอนนี้รอเวลารถไฟมาก่อนค่ะ นี่นะคะ ใครที่นั่ง First Class นะ เข้ามาถึงอ่ะเขาก็จะให้เราหยิบขนมกับน้ำดื่มได้ ขนมเขาก็จะวางไว้ให้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็น้ำดื่มก็กดได้เลยนะ ถึงปูซานแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอากระเป๋าไปฝากไว้ที่โรงแรมก่อนนะคะ คืนนี้เราจะพักที่โตโยโกอินเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวแทกูกันต่อค่ะ ก็ค่อยเดินกลับมาที่นี่แล้วก็มาขึ้นรถไฟ KTX จากที่นี่ไปลงที่ดงแทกูนะคะ ไปเข้าโรงแรมกันก่อนค่ะ และนี่นะคะที่พักของเราคืนนี้ค่ะโตโยโกอินปูซาน มันใกล้มากใกล้จนเกินไปนะ ออกทางออกหนึ่งมาปุ๊บ ถึงเลยอะ่ะ เมื่อกี้เราก็ไปเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวแทกูกันต่อวันนี้เพราะว่าตั๋ว KTX เนี่ยมันสามารถใน 1 วันอะไปกี่เที่ยวก็ได้ เราก็เลยไปแทกูเลยให้คุ้มค่าบัตรหน่อยค่ะไป ไปแทกูค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟ KTX ดงแทกูแล้วนะคะ ก็นั่งมาจากปูซานแป๊บเดียวนะ แล้วเดี๋ยวจากตรงนี้ค่ะ เราจะไปสวนสาธารณะนะทูรยูพาร์คเพื่อว่าจะไปดูดอกพดกดที่นั่น แล้วตรงนั้นน่ะมันจะเป็นจุดที่ใกล้กับ 83 Tower แล้วก็ e-world ด้วยค่ะ ก็จะไปดูเดินเล่นแถวๆนั้นก่อนนะ ไปเดี๋ยวไปหารถไฟใต้ดินกันค่ะ เราก็นั่งรถไฟใต้ดินสายสีเขียวนะคะ แล้วก็มาลงที่สถานีทูรยูได้เลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่สวนสาธารณะค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนสาธารณะทูรยูพาร์คแล้วนะคะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นสวนสนุก e-world แล้วก็ 83 Tower แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินเล่นที่สวนสาธารณะก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยข้ามไปที่สวนสนุก e-world ค่ะ ดูดอกฮอตพอตสิ สวยมากๆ ทางเดินไปหอคอย 83 Tower นะคะ ก็เดินเลาะสวนสนุก อีเวอร์ไปเรื่อยๆ สวยมากๆ ดูดิซากุระเต็มไปหมดเลยอ่ะกำลังบานเลย ไป เดี๋ยวเรารีบเดินไปให้ถึงหอคอยดีกว่า ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาถึง 83 Tower แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ไป แต่ว่าเราจะขึ้นไปแค่ชั้น 4 นะ เพราะว่าชั้น 4 เนี่ยไม่เสียตังค์ แต่ก็เห็นวิวกว้างเหมือนกัน ไปค่ะ ลิฟต์มาพอดี ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 4 ของ 83 Tower แล้วนะคะ ข้างบนก็จะเป็นลานนะ มีอาหารขาย แล้วก็มีพดกดให้เราถ่ายรูปด้วย แล้วก็จะเป็นวิวเมืองต่างๆที่สำคัญมีกงชาด้วย ได้มาแล้ว กงชา มากินซะสูงเลยนะ
อืม
แก้วนี้เป็นชานมเผือก หวาน 30% ราคา 5,600 วอน ตอนนี้เราก็ลงมาจาก 83 Tower เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็ไปตลาดซอมุนกันไปหาอะไรทานที่นั่นค่ะ เวลาเดินลงมาง่ายกว่าขาขึ้นนะ <laughs> ขาขึ้นมันจะขึ้นเขาเหนื่อยหน่อย แต่ขาลงสบายแป๊บเดียวถึงไป
จะกลิ้งลงมาแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดโซมุนมาร์เก็ตนะคะ เวลาที่เราจะมาที่นี่ก็นั่งรถไฟฟ้าลงสถานีซอมุนมาร์เก็ตเลย พอลงมาแล้วก็จะเจอทางเข้าตลาดแบบนี้เลยค่ะ ไป แต่ว่าที่เนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องกิน
กินอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเส้นฉีก
เดี๋ยวเส้นฉีก
เขาบอกทุกร้านอ่ะจะขายเหมือนกันหมดเลย นี่ไงขนมเหมือนในซีรีส์
หลบรถหลบรถหลบรถ ดูแล้ววัยรุ่นเดินเยอะนะรุ่นเรานะ
รุ่น
รุ่นเราเลยรุ่นเราเลย
รุ่นพ่อรุ่นแม่
เออ
ก็จะเป็นของแบบเหมือน
เอ้ยแม่ดูหมวกร้านนี้ดิ เหมือนที่ขายที่นั่นเลย เออเดี๋ยวเลย ขายส่งงี้ป่ะ
คงไม่ได้ขายส่งนะขายแบบ เหมือนเครื่องสมุนไพรอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยก็มีครบหมดเสื้อผ้ารองเท้า
โอ้มีแยกนู้นอีกนะ ละลายไปหมด
ทางนี้มั้งมีของกิน หมูทอดเหรอ ใช่อันนี้มันไอ้นั่นอะไรนะ อันนี้จะเป็นรถขายยาคู
นี่บะหมี่เกี๊ยวนี่
ใช่ไง
โอ้
จะมีหลายร้านมาก จากตลาดโซมุนนะคะ เราก็เดินเล่นดูมันก็ไม่ได้มีอะไรขายเท่าไหร่เนาะก็เลยกลับดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะเช็คอินที่โตโยโกอินได้เรียบร้อยแล้ว เราก็เลยกลับมาอยู่ที่สถานีดงแทกูเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้น KTX กลับไปที่ปูซานนะคะ ค่ะตอนนี้ก็กลับมาเช็คอินเข้าโรงแรมเรียบร้อยนะคะ ห้องที่เราจองมาก็นี่กว้างขวางใหญ่โตอยู่นะใครมีกระเป๋าใบใหญ่ก็สามารถกางได้ ไม่ได้อึดอัดอะไร เตียงก็ใหญ่นะ ก็คือมาตรฐานโตโยโกอิน ถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยๆก็น่าจะรู้จักเครือโรงแรมนี้เนาะก็คือมาตรฐานเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำใหญ่กว่าญี่ปุ่นใหญ่กว่าญี่ปุ่น
แต่พี่ว่าเตียงใหญ่กว่าญี่ปุ่นเยอะนะ
ดีอยู่นะ นี่
อันนี้น่าจะยกแบบมาจากญี่ปุ่นนะ
ใช่เป๊ะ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 
เป๊ะๆเลยอืม
ไปก็คือห้องใครที่มาปูซานแล้วแบบไม่ได้จะไปหาดแฮอึนแดหรือว่าไม่ได้จะไปพวก กวางอันลีอะไรเงี้ยก็แนะนำตรงนี้เพราะว่ามันใกล้มากแค่ออกมาปุ๊บ
ออกมาจากสถานีรถไฟก็ถึงเลย
ถึงเลยใช่ เราเก็บของพักผ่อนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นที่นัมโฮดง แล้วก็จะไปแวะดูที่ตึกลอตเต้ เพราะว่ามันจะมีให้ชมวิวได้นะ ชั้น 13 ชมวิวฟรีสถานีรถไฟฟ้านะคะ ก็ออกมาจากโรงแรมของเรานิดเดียวเนี่ย ตรงมาก็ถึงแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลงที่สถานีนัมโฮดงกัน ตอนนี้เราก็อยู่บนชั้น 13 ของห้างลอตเต้นะคะ ซึ่งวิธีการเดินทางมาก็อย่างที่บอกค่ะ ลงที่สถานีนัมโพ ทางออก8หรือว่าทางออก10ก็ได้นะคะ เดินเข้าห้างมาเลย เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเจอเหมือนแบบเป็นโซนร้านอาหารนะ แล้วให้เรามองทางด้านขวามือไว้ จะมีซอกเข้าไปเล็กๆนะคะ ตรงนั้นจะเหมือนมีร้านขายพิซซ่าอะไรประมาณนี้ จะมีลิฟต์อยู่ให้เรากดลิฟต์ขึ้นมาชั้น 11 นะคะ พอขึ้นมาเราก็จะเห็นมันเป็นแบบ
สวนนะเป็นสวน
ลาน สวนนั่งเล่นอะไรเงี้ย ให้เรากดลิฟต์ขึ้นมาชั้น 13 นะคะ จะได้วิวแบบนี้เลย นี่เห็นเมืองปูซานแบบทั้งเมืองเลยนะ แต่วันนี้อาจจะดูมัวๆนิดนึง เพราะว่า PM 2.5 เนาะ เนี่ยสวยมากๆเลย นี่ถ้าใครมาช่วงเย็นๆแบบนี้นะ เราก็จะได้ทั้งบรรยากาศแบบมีแสง แล้วก็เดี๋ยวพอช่วงพระอาทิตย์ตกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งดูดิสวยมาก ฝุ่นเยอะค่ะฝุ่นสูง
แต่วิวมันก็สวยจริง
ด้านล่างที่เห็นเนี่ยนะ ก็จะเป็นบริเวณชั้น 11 ที่เราขึ้นมา เสร็จแล้วเขาก็จะมีลิฟต์เนี่ยให้ขึ้นหลายจุดอยู่นะ กดขึ้นมาได้เลยที่ชั้น 13 ก็จะได้เห็นวิวแบบอันนี้เลยพาโนรามาสุดๆ มาแล้วนะคะ อันนี้หมี่เย็น สั่งแบบจานใหญ่เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวทานกัน2คน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นเกี๊ยวซ่า นี่นะ ร้านนี้เขาจะเส้นต่างจากเส้นอื่นนิดนึง ตรงที่เส้นเขาอะทำจากแป้งสาลี มันก็จะอร่อยมาก เวลาจะทานก็ให้เราตัด เกี๊ยวของเรามันดูนะ ใหญ่มากๆเลย อันเนี้ย 4,000 วอนเอง
ลองชิมนี้อร่อยไหมแม่
อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
เส้นเหนียวนุ่ม เส้นดีมากเลยอะ
อืม
มาเจอไอติมนะ
อืม
3,000 วอน
อืม
มีให้เลือก3รส เอ้ย มีให้เลือก3แบบ ช็อกโกวานิลา บลูเบอรี่ สตรอเบอรี่ แล้วก็โยเกิร์ตกับ mango น้องแปมอยากกินวาฟเฟิลที่มันเป็นไส้ครีมอ่ะ
เออเดี๋ยวก็มาซื้อพรุ่งนี้ดิ เขาชื่อว่ะ <laughs> น่ากินมากตัวใหญ่
โฮต็อกค่ะ
โฮทอก
อันนี้เอารส original 2,000 วอน
2,000 วอน อืมนี่คือวิธีการทำ โฮทอก โอ้ โฮทอกโฮทอกโฮทอกก็จะได้แบบนี้นะครับมาน่ากิน
กินร้อนนะเนี่ย
<laughs>
อร่อย
ข้างในเป็นถั่วใช่ไหม
มันเป็นถั่วแล้วก็ข้างนอกมันเป็นแบบ แป้งกรอบๆอ่ะ
เออเมื่อกี้เห็นเขาทำ อืม เอา
อิ่มแล้วค่ะเนี่ยกินเยอะมากเลยนะวันนี้เราก็เดี๋ยวปิดคลิปกันที่นี่เลยนะคะใครมาปูซานว่างๆก็แวะมาเดินเล่นอาหารแต่ว่าเหมือนกับมันมีไม่ค่อยเยอะนะวันนี้ไม่รู้ว่าปกติมันเยอะมากกว่านี้หรือเปล่านะแต่ยังไงแล้วเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 4 ในเกาหลีนะคะแต่เช้านี้เราอยู่กันที่ปูซานเมื่อคืนเราพักที่นี่นะโตโยโกะอินค่ะอย่างที่แจ้งนะคะง่ายๆเลยอยู่หน้าสถานีเลยนะแล้วมีอาหารเช้าด้วยที่สำคัญโรงแรมนี้นะคะราคาไม่แพงอาหารเช้าห้องดีมากๆอาหารเช้ามีหลากหลายและที่สำคัญอร่อยมากๆนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปหมู่บ้านกำจรกันค่ะก็จะนั่งรถไฟฟ้าไปนะคะ เราก็ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีส้มมาลงที่สถานีโทซองนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อรถเมล์อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปหมู่บ้านกำจรค่ะ อย่าหาทำนะห้ามเดินมาเด็ดขาด ต้องขึ้นจากป้ายตรงหน้าโรงพยาบาลนะคะสาย2อันนี้เราขึ้นสาย2มา ดูทาง ตอนแรกพี่ขวดชวนเดินมาบอกว่าใกล้ๆดูทางก่อน
อืม
ตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านกำจรกันแล้วนะคะมาง่ายๆนะเมื่อกี้นี้คือพอลงรถไฟฟ้าสายสีส้มที่โทซองแล้วก็ออกทางออก6นะคะถ้าหากว่าใครเห็นบันไดมันสูงๆอ่ะมันจะมีลิฟต์อยู่ข้างๆแต่ว่าต้องกดชั้นให้ดีนะกดผิดชีวิตเปลี่ยนเมื่อกี้ขึ้นไปเข้าโรงพยาบาลเขาไปเลยจ้าต้องดูชั้นด้วยนะพอออกมาปุ๊บเดินเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆจะเจอป้ายรถเมล์ที่อยู่หน้าโรงพยาบาลนะคะก็ขึ้นสาย2มาจริงๆมีหลายสายแต่เรานั่งสาย2พี่หวยบอกว่าดูใน Naver Map มันเดินแค่นิดเดียวเองนะครึ่งชั่วโมงเดินไปไหมแต่ดูทางจ้าขึ้นเขามาเลยนั่งรถมาเถอะไป ค่ะจากป้ายรถเมล์ที่เราลงเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราตรงไปทางขวามือนะ ก็จะได้ไปเห็นภาพวิวสวยๆแบบนี้เลย แต่อย่าเดินลงไปนะ เพราะว่าเราอะลงไปแล้ว โดนปูซานสู้กลับต้องกลับ <laughs> จริงๆแล้วพอลงรถเมล์ปุ๊บ ถ้าหันหน้าเข้าป้ายรถเมล์อะมาทางขวาเนาะ เนี่ยมันจะมีซอยแบบนี้เข้าไป ให้เราเดินเข้าซอยนี้นะคะ ไอครีมแบ็คพิงแบ็คพิงแบงบิง
Blackpink
แล้วก็น้ำอร่อยนะ เนี่ย
Four Color Four Fantastic
อันนี้ 3,000 วอน
3,000 วอน
อันนี้
3,500
อ่ะ 3,000 วอน อ๋อ นี่ 3,500 อ๋อ
ใช่
แบล็คพิงตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไปที่โทซอง station นะคะ ก็จะขึ้นรถเมล์สาย 2 ก็ได้ แต่คันนี้ที่เรากลับไปเป็นสาย 1-1 นะคะ ไปได้เหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์ที่เรามาลงนะคะ ส่วนตอนขามานะ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามแบบเยื้องๆกันหน้าโรงพยาบาล แต่ลงต้องลงป้ายนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปขึ้นรถไฟที่สถานีโทซอง กลับไปเอากระเป๋าที่โตโยโกอินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินเข้าอีกโรงแรมหนึ่งค่ะไป ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีซาซานะคะ จะพามาดูซากุระค่ะ วิธีมาก็ง่ายๆ ให้ออกทางออก 5 หรือว่าทางออก 6 ก็ได้นะคะ จะผ่านเซบุอินเตอร์บัสเทอร์มินอลตรงเนี้ย เสร็จแล้วก็ให้เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะเจอ e-mart นะ แล้วเราก็จะข้ามสะพานขึ้นไปทางด้านหน้านะคะ ที่จะมีสะพานลอยขึ้นไปตรงนั้นน่ะจะมีจุดชมซากุระยาวเลย เดี๋ยวเราไปดูค่ะ เดินลงตรงนี้นะคะ จะไปซ้ายไปขวาได้เลย แนวยาวตลอดเลย สวยมากๆดูดิ ตรงนี้นะคะใครมานะก็สามารถนั่งเล่นได้จนถึงเย็นหรือจะนั่งเล่นทั้งวันเลยก็ได้เขามีของขายแบบตลอดเส้นทางด้วยนะ นั่งปาร์ตี้ซื้อกาแฟซื้ออะไรมานั่งทานก็ได้ บรรยากาศดีมากแล้วก็อากาศดีที่สำคัญฮอตกดสวยสุดๆเลย ไม่เสียค่าเข้าชมอะไรด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วเพราะว่าน้องแปมจะมาจากโซลนะคะ ต้องไปรับที่สถานีปูซานไปค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแฮอึนแดกันแล้วนะคะ คืนนี้เนี่ยเราจะพักที่ Best Western แฮอึนแดอยู่ด้านนี้เองนะคะ เวลามาก็ง่ายๆเลย นั่งรถไฟฟ้าลงสถานีแฮอึนแดแล้วก็เดินเข้ามานิดเดียว ซึ่ง Best Western เนี่ยนะคะ สะดวกมากๆ เพราะว่าใกล้ทุกอย่างเลยนะ ด้านนี้จะเป็น สตรีทฟู้ดแล้วก็มีร้านอาหารอะไรเยอะแยะเลย แล้วก็ยังใกล้รถไฟปุ๊กปิ๊กด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูในโรงแรมกันค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้อง3เตียงนะคะ จองมาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรารับน้องแปมมาเรียบร้อยแล้วก็เลยมี3คนนะคะ ห้องก็โอเคอยู่นะ เตียงใหญ่แล้วก็1เตียงเล็กนะ แต่ว่าอันนี้เรามาเช็คอินมันค่อนข้างดึกแล้ว ก็เลยทำให้เห็นว่าห้องเขาแบบมืดไปนิดนึงเนอะไฟมีแค่นี้ แต่นี่มันไม่ได้สุดแค่นี้นะ มันเลี้ยวมาด้านนี้เนี่ยมีเป็นโต๊ะทำงานให้ด้วยนะ แล้วส่วนบรรยากาศของเราเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินเลย เห็นปะเนี่ยเป็นถนนสตรีทฟู้ด แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะคะ ถ้าเราเปิดม่านฝั่งนี้
มุมนี้เห็นทะเลใช่ไหม
ใช่เห็นทะเลด้วย ห้องก็ถือว่าโอเคนะ ห้องน้ำอะไรก็ใหญ่โตดี แล้วก็ราคาเนี่ยแต่ละช่วงไม่เท่ากันนะคะ บางช่วงจองมาก็จะถูก บางช่วงก็อาจจะราคาสูงขึ้นมานิดนึง ก็แล้วแต่ว่าใครที่จะมาพักก็ให้เลือกดูได้ อันนี้เราจองมากับ Agoda นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาเดินดูสตรีทฟู้ดกันนะคะ เขาจะเป็นแบบร้านข้างทางอาจจะขายอาหารทะเลซะส่วนใหญ่นะ ร้านมันดู น้องไปมาแล้ว มาแล้วค่ะ รับมาเรียบร้อยนะคะ ก็มาอยู่ที่แฮอึนแดนะ ตอนนี้ก็มาทานข้าวต้มนะคะ ร้านนี้เป็นร้านดังเปิด 24 ชั่วโมง แล้วก็ที่สำคัญอร่อยมากๆด้วยนะร้านนี้ นี่เขาจะมาเป็นเครื่องเคียงมาให้เราก่อน ดูแค่เครื่องเคียงก่อนนะ ก็เยอะมากๆแล้ว ซึ่งเครื่องเคียงตรงนี้นะคะ สามารถเติมได้ด้วยนะ ทานหมดแล้วก็เติมได้ เดี๋ยวรอข้าวต้มกันค่ะ
Number one. โอ้ number two. 감사합니다.
เมนูที่สั่งวันนี้นะ ก็สั่งเป็นหมูสามชั้นนี่ดูนะ เด้งๆเลย
เออ
ส่วนอันนี้นะคะข้าวต้มวิธีทานนะ ก็คือให้เราอะคลุกไปก่อนนี่นะ อย่างเนี่ยมันจะมีเหมือนโคชูจังหรือเปล่า ก็ให้เราคลุกเลย
อืม
อันนี้ของน้องแปมอะเขาจะเป็นหมูกับ
เป็นซุนแด
ซุนแด แล้วหลังจากที่เราคลุกแล้วเรียบร้อยนะ เพราะว่าบางทีมันก็จะมีมาให้อยู่ข้างใต้ อย่างอันเนี้ย เนี่ยเห็นไหมให้เราละลายไอ้ตัวเนี้ยก่อนเลย แล้วเสร็จแล้วนะ ก็ให้เราใส่ ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะกระปุกเนี้ยนะ
ขิงป่ะ
ไม่ใช่ มันจะเป็นเหมื
กุ้งกุ้งกุ้งเล็กๆอ่ะแม่ลองดูดิ
อนกุ้งหรือเคยประมาณเนี้ย
เออ
เนี่ยใส่ลงไปนะ มันจะอร่อยเลยอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวชิมแบบน้ำซุปปกติก่อน
คลุกก่อนนะ
อ่า
แต่ว่าเราจะต้องคลุกให้ไอตัว อุ้ย กระเด็น ไอตัวแดงๆมาละลายก่อนนะ ถ้ากินแค่นี้บางทีมันจะแบบยังไม่อร่อยใช่ไหม
อ่า เป็นไงคะ
มันก็จะเป็นแบบ น้ำซุปจืดๆนะ แต่มันร้อนมากนะ ต้องระวัง
ลองนะ ค่อย
เนี่ย แต่พอใส่อันนี้นะ นี่ ใส่ลงไปเลย เนี่ย รสชาติมันจะแบบอร่อยขึ้นมาทันทีอ่ะ
ๆอืม
แล้วพวกเครื่องเคียงเขาอ่ะ อร่อยมากนะ
อืม
เป็นไงนะน้องแปม
อืม อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยเพราะหิวอยู่ด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่แต่ตอนแรกอ่ะ มันเหมือนมันจะไม่ได้มีข้าวให้เรานะ แต่ข้าวอ่ะ
อืม
ในหม้อไม่มี แต่เขาก็จะให้ข้าวเรามา ตรงเนี้ยจะใส่ข้าวก็ได้ หรือว่าจะใส่เส้นเนี้ย
อ๋อ
ก็ได้ อร่อย แล้วที่สำคัญผักอันนี้จะให้ดูนะ เนี่ยผักอันเนี้ยอร่อยมากนะ มันน่าจะคือกุ้ยช่ายไหมไม่รู้อ่ะ
น่าจะกุ้ยช่ายเนาะ
เออ ถ้าเป็นของบ้านเราก็กุ้ยช่ายมันเป็นเครื่องเคียงเติมได้นะกุ้ยช่ายใช่ไหม
ใช่จ้ะใช่กุ้ยช่าย
เอ้ย
เดี๋ยว อร่อยขอลงไปกินเดี๋ยวนะ
คำใหญ่เกินไปกินไม่
กินไม่ได้อีก
<laughs> อ๋อ จัดไป
อันนี้ก็ต้องเอาเข้าปากให้ได้นะ ความสามารถ ค่ะตอนนี้ก็ทานข้าวต้มกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยมาก ใครที่มาแฮอึนแดแนะนำเลยนะคะ ร้านนี้เปิด 24 ชั่วโมงด้วย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ